หอมบักม่วงห่วยๆพี่น้องจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับสาวเมืองขอนดอกคูณเสียงแคนดินแดนผู้สาวมักม่วนจ้ามื้อนี้วันที่5เมษายน2564เนาะพี่น้องทั้งฝั่งเยอรมันเมืองดูพี่น้องประมาณบ่าย 2นี่ล่ะ มื้อวานก็บ่อันนั่นปานใดเด้มื้อนี้จังได้โผล่มาแล้วพี่น้อง หิมะ หิมะเป็นก้อนน้ำแข็งน้อยๆเป็นบ่เป็นเกล็ดหิมะเด้พี่น้อง ทั้งลมพี่น้องเมืองแน่โผล่มาพุ่นนะ สวัสดีจ้าพี่น้องหลังจากฝนสงบเราสิตำบักม่วงกินกันพี่น้อง เริ่มตำกันมานี่พี่น้องใส่บักพริกแห้งลงไป เฮ็ดเผ็ดๆได้จักหน่อย ก็สิใส่น้ำตาล ก่อนลงไป นี่ก็เป็นน้ำปลาร้าที่ต้มเองพี่น้องเฮ็ดเองนะเฮ็ดไว้กิน ใส่น้ำปลาร้าลงไป ทั้งน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกทั้งกระเทียมดองใส่ลงไปพี่น้องเพราะว่าเขาสิกินกับข้าวนะ กะปิ หอมกะปิมากเลยชูรสพี่น้องชูรสผัด ใส่หลายเลย เพราะว่าเป็นชูรสผัด ใส่น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยก่อนนะ ก็แซ่บต้มเฮ็ดเองต้มเองพี่น้อง ใส่ปลาซาบะโอ้ยบ่เป็นปลาซาบะดอกปลาอีหยังล่ะคล้ายๆปลาขาวเฮาแล้วมันต้องกินคือปลาทูถ้ามาเฮ็ดเป็น ปลาแดกบ้านเฮาแล้วแซ่บๆเด้พี่น้องมันโน่งดี ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ใส่หอมลงไปพี่น้อง ใส่หอมลงไป ใส่บักม่วงลงไป เสียดายมัน เรียบร้อยแล้วจ้าโฉมหน้าของตำบักม่วงแบบบ้านๆพี่น้อง ตำบักม่วงแบบบ้านๆสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินข้าวกันพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดแนวกินเรียบร้อยมากินเถอะพี่น้องมากินข้าวกันกับสาวเมืองขอนดอกคุณเสียงแคนดินแดนผู้สาวมักม่วนจ้า โอ้ยแว่นคือเป็นมั่วๆเนาะคันเว้า <laughs> บ่ใส่ก็บ่ค่อยเห็นพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันจันทร์จ้ะพี่น้องเป็นวันจันทร์วันที่5เมษายน2564เนาะมื้อนี้ทางเยอรมันเพิ่นก็หยุดเด้พี่น้อง หยุดเป็นวันฮิตเตอร์อีหยังเพิ่นเนี่ย ปิ้งปลา ปิ้งปลาขาว ปลาขาวงามนี่ได้ ซื้อมาจากร้านเอเชียพี่น้อง ข้อยซื้อมาเพราะว่าข้อยสิมาเฮ็ดอันปลาแดกพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกไว้กินโตมันเนาะ หมักไว้เป็น 6 เดือนขึ้นไปก็กินได้แล้ว บัดนี้ข้อยก็มาตากแดดครึ่งหนึ่งมาปิ้ง ปิ้งไว้มื้อวานนั่นแหละ หิมะคือ ตกปล่อยๆ มาอีกแล้วพี่น้อง เป็นหิมะลงมา กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ เย็บผ้าต่อพี่น้อง เหลือบ่หลายหรอก ข้าวเหนียวนำกัน แซ่บๆ น้ำปลาร้าเขาก็ต้มไว้ ต้มเอาพี่น้อง ใส่ตำบักม่วง บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี มื้อนี้บ่มีผัก เพราะว่าหยังล่ะติ เพราะว่ากินบักม่วงแทนผัก ตำใส่พริกแห้ง พี่น้องกำลังกินข้าวอยู่เบิ่งดู มาบักแฮงหนึ่งพี่น้องเอ้ย หิมะเบิ่งแหน่ ป๊าด วันที่ 5 เมษาเด้ จำพ่อพ่อใหญ่กำนันว่าเจ้าอย่าเพิ่งเอาผักออกไปเด้อ มันอาจสิมาอีกก็ได้ เป็นหิมะมาพะนะ แม่นอีหลีไว้ไหม เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปทำงานต่อก่อน ถ้าชอบก็ติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของสาวเมืองขอน และคุณสังแคนดินแดนผู้สาวมักม่วนแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า